ด้วยเงินรู้ตัวเตือนและจะเงินที่ไหนไปขอ
ชอบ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 
โทษคนใจร้ายหลอกรักให้ชายผิดหวัง
ชบ ชบชบ
ใจเอ้ยใจจะคลั่งขาดความดังน้องนางไม่รอ
ชบชบชบ โอ้
จะเดินไปนวดไม่สนเพราะพี่นี่มันคนจนมอสอ
มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านทำการครับมวนๆครับผม
รักแม่เขามาแทรกแยกคอน้องจึงไม่รอเพราะ
มาคู่กันด้วย
ครับผม
ราคาโทษนะไม่
มาคู่กันก่อน
ครับผม
คู่กัน
ฝากไว้กับเรา
อาย
คู่กันคู่กัน
รถแห่ สุโขทัย
คู่กัน
แบบรถแห่วงดนตรีและย้อนยุคจ้า
สิ้นทางห่างเหิน
ว่าไง
เสียดีหน้าเงินแท้แท้
ชบชบชบ
เงินนั้นสิ่งของแน่อกเป็นแผลรักแม่กลับกลาย ไปเด็ดไปดีขี่เป๊ รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนาย
มาครับพี่น้องแห่นาคมวนๆทำการครับผม
เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักเราขายเพราะไม่มีเงิน โทษคนใจร้ายหลอกรักให้ชายผิดหวัง ใจเอ้ยใจจะคลั่งขาดความดังน้องนางไม่รอ ช่างเถิดถนนไม่สน เพราะพี่เป็นคนมอสอ รักแยกเธอไม่แจกแยกกอน้องจึงไม่รอเพราะราคาโทษนะไม่อา
เชิญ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 
สิ้นทางห่างเหินเสียดีหน้าเงินแท้แท้
ชบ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  มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านทำการครับ
เงินนั้นสิของแม่
งานบวชพระวัดธาตุชะอมครับผม
อกเป็นแผลรักแม่ก้าวไกล ไม่เด่นไม่ดีคือเป็นรักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนาย
จ้า
เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายรักเรามาพายเพราะไม่มีเงิน
ชบ ชบชบ
โอ้ยคอยไปตั้งนาน คอยบอกรักใครก็ไม่รู้นะคอยมาเนี่ยครบปีพอดีเลยมาแห่ที่เดิม
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมา ราพี่คอยขวัญตาไม่มาบ้านเรา
จริงนะป้า
กุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่
ว่าไงนะ
ชบชบชบ
บ้านนี้ไม่มีรถคืนนี้คนดีจะกลับเดือนมี นา
เรียมเดินถูกแน่นะ
อะไรนะ
เรียมเดินถูกแน่
เอาสามนางอ่ะข้างหลัง
โอเค
ครับผม
แม่มา
นั่งเกาไข่คอยสาวกลับมาทุกวันตั้งตาคอยหาแจ่มจันทร์
เอาเชิญเชิญ
ไปแล้ว จนถึงวันสงกรานต์เดือนห้าเมษาหัวใจห่วง คอยอย่าลวง พฤษภา
เกือบละเกือบละ
พี่ไอ้หนุ่มบ้านนา
ยังไง
เล่นไม่ได้เลย
เชิบเชิบมาครับพี่น้องแห่นาคมวนๆน้ำกันครับรอบหมู่บ้านครับ
มันเล่นไปแล้วเล่นไม่ได้แล้ว
พ่อนาคนำไปแล้วนะรีบเดินหน่อยนะ
ให้พ่อนาคได้พักผ่อนสักช่วงหนึงแล้วกันนะครับผมอากาศร้อนนะ ค่อยๆไปพวกเราค่อยๆไปกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
ยามเดือนแปดฝนปล่อยลงมากรกฎาอีกพาเศร้าใจ
จ้า
เราเคยร่วมป่า ทำบุญวันเข้าพรรษา
เชิบเชิบเชิบ
น้อง
มาครับพี่น้องแห่นาคมวนๆน้ำกันครับรอบหมู่บ้านครับ
เลยไปดี นา
ตอนนี้บรรยากาศ
ไปลงอยู่เมือง
บ่าย 2ครับแดดกำลังร้อนๆครับพี่น้องมาครับผม
ยา ไม่มี อารมณ์ สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลายายพฤศจิกา
เชิบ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 
รอมาแรกปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทงที่ยัง รักมันก็เถิดว่าผ่านน้ำลง น้องพี่ไปลง เจ้าคงไม่กลับคืนบ้านนา เรา
มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านน้ำกันครับ
อยากไปแล้วกันนะช่วงนี้สามชาติกับเราช่วงนี้เจสุโขทัยแล้วกันนะ
อ๋อ ด้านหน้าเร่งเดินหน่อยนะตามต้นหน้าเลยมันจะมีนะ เราไปเล่นกันในวัดนะอีก3 รอบนะ
ถ้าเกิดมาวาสนาน้อยจริงมีรักแล้วก็มาทิ้งไม่ต้องร้องไห้
เชิบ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 
ยามเย็นฉันต้องเล่นกับควาย
ยามเย็นๆฉันต้องเดินเล่นกับ
ควายไม่ได้เล่นควายตัวเอง ขาดผู้นอนใจอ่อนร้อนลนหนาวเหลือเกินหนาวเหลือทนว่าวิววังเวงใครดูนึกว่าโตอย่างนี้
ใครดูนึกว่าอุตูอย่างนี้
เชิบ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 
หัวใจฉันเจ็บอยากได้คู่กระทง คุยเอ้ยรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจมันรอ
มาครับพี่น้องแห่นาครอบหมู่บ้านน้ำกันครับผม
จ้า
พระองค์จากสาวเคียคอ
เราผ่าห่มมาจากสาวเพียคลอ
เห็นใจแล้วก็จะให้รอไปถึงหน้า
จับจับเออ
เอาเธอ
โปรดพยุงหนุ่มลูกทุ่งสักคนเอาเป็นเพื่อนกระบอกพยายามทุกใจ จงการุณนึกว่าสักคนเอาไว้
จงการุณนึกว่าสั่งบุญเอาไว้
นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน อาจารย์
เชิบเชิบเชิบ
ถ้าเกิดมาวาสนาน้องจริงมีรักแล้วก็มาทิ้งไอ้ต้องร้องไห้ ยามเย็นฉันต้องได้เล่นกับควาย
ยามเย็นๆฉันต้องเดินเล่นกับความ
หากคู่ไม่ได้ปลอบใจตัวเอง
เอาเชิบเชิบ
ขาดกูนอนใจอาวรณ์ร้อนรนหนาวเหลือเกินหนาวเหลือทนว่าวิววังเว
ชัดช้า
ใครโดนนึกว่ารัวยากเย็น
ใครดูนึกว่าอมชูยาเกร
ใครดูนึกว่าชูยาก
หัวใจนั่นเองอยากได้คู่มาก่อน
หัวยาวจังเฮ้ย
คุยเอ้ยเองรู้หรือเปล่าว่าข้าปวดร้าวหัวใจมันรอ
วัน
มาห่มจากแม่บ้านมาเที่ยวคอ
รอผ้าห่มจากแม่บ้านเคลียร์คอ
เห็นใจแล้วก็จะให้เราไปถึงไหน
เอาเชิญเชิญ
อาโปรดพยุง โปรดพยุง โปรดพยุงหนุ่มลูกทุ่งสักคนเอาไว้เป็นเพื่อนกับมนมายามทุกข์ใจ
โอ้ย
จงการุณนึกว่าสั่งบนเอาไว้
จงการนึกว่าสั่งบุญเอา
จงการุณนึกว่าสั่งบุญเอาไว้
นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน
ชัดช้า
อาจารย์จ้า
โอ้โห จัดเป็นย้อนยุคให้เลยสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับผม
เปิดบอลเลยตอนนี้
มีรอบเหมาไหมมีรอบเหมาไหม
มี โอ้มาหนาวตะรองเทศามาอยู่ไกลลิตา คิดถึงสิ่งที่เจอจึงได้มา
จับจับจับ
คิดถึงซิกเนเจอร์จึงได้มา
พอรักน้องยาได้มาแต่กา โอ้ มาหนาวจะรู้เรื่องมาพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร
บุกน้ำและข้ามลงพงไพร
มาหาตามไว้ว่าจะได้วิวา
เอาโอยโอยโอย
พี่เป็นคนบ้านนอก
จริงครับป้า
หลอกใครก็ไม่เป็นโทษเย็นนะจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักดาไม่มีทางที่ขอให้มีชาวนา
เอาเชิญเชิญ้
โอ มะนาวจะไม่เธอสาวโอ้แม่แก้วสายกา
จ้า
เรือนหอสร้างรองงานดา
จับจับจับเออ
เรือขอสร้างรองานดา
ขันหมากจะมา ว่า ไม่สุขเออ
โอ้ยเห็นช้างแล้วเห็นช้างสามตัวแล้ว ช้างสามตัว
ไหน
อนุสองอันนี้
อุ้ย อุ้ย มีแค่สองไหมเหรอ
ไม่ได้ยิน
พี่เป็นคนบ้านนอก
ช้างตัวที่สี่ก็มีนะ
หลอกใจก็ไม่เป็น
ช้างน้อยนะ
พ่อเนื้อเย็นนะจงได้เมตตา แม่ก็สั่งแม่ตาที่เมียทางที่ขอให้มีชาวนา
เอาถือ
พวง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 
500 พวงได้แล้วมั้งตอนนี้
พวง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 
ออกจบ
มะนาวจะมา
มะนาว
สาวไม่แก่สาวนี่กา
ล่วงทั้งพวงเลย
หอมยังไม่มงลังคา
เรือนหอพี่ยังไม่มุงหลังคา
ตกลงมาเปียกหมดเลย เอ๊ะทำไมช้างสองตัวนู้นมีงาทำไมช้างตัวนี้ไม่มีงาเลย
มีงาน้อย
ไหนงา ขอดูงาช้างเลย
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผมเจอกันใหม่ครับผม